อยปังตัวเล็กๆที่เราเพาะไข่เองนะคะพี่น้องที่เราเพาะไข่เองตัวนี้ใหญ่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะมาชมสวนยามเย็นค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ฝนตกนะคะหลังจากที่ตอนกลางวันนะคะมื้อนี้ฮ้อนพี่น้องจ๋าฮ้อนอบอ้าวนะคะอากาศร้อนอบอ้าวนะคะอ่าพอฝนหยุดตกแล้วนะคะก็เลยมาอ่าใส่กุ้งนะคะมาดักกุ้งอยู่ในบ่อ อ่าเลี้ยงกุ้งฝอยของเฮานะคะแล้วก็เลยมาเห็นคลองบรรยากาศคลองยามแลงพี่น้องคะอันนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศของบ้านของคลองบ้านเราพี่น้องเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของคลองนะคะในช่วงของตอนเย็นๆพี่น้องคะตอนนี้คลองไส้ไก่ของเฮาน้ำก็ใสแล้วพี่น้องจ๋านะคะน้ำก็ใสเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะนะคะหลังจากที่ผ่านมานะคะเดือน อ่าประมาณเดือนเนาะ นะคะเดือนกว่าๆพี่น้องค่ะตอนนี้คลองไส้ไก่ของเราก็เริ่มมีเริ่มมีต้นไม้ขึ้นพี่น้องค่ะ อ่าสาวสกลก็เอาต้นผักบุ้งมาปลูกนะคะปลูกไว้เป็นอาหารของสัตว์น้ำนะคะอาหารของหอยอาหารของกุ้งนะคะอ่าส่วน อ่ากระจับที่เอามาปลูกตอนนี้ไม่ต้องถามพี่น้องค่ะ <laughs> เหลือตะกิ่งตะก้านนะคะเนื่องจากว่านี่ค่ะคลองของเรามีเจ้าตัวนี้พี่น้องค่ะนี่เจ้าตัวนี้ไม่ใช่หอยเชอรี่นะคะพี่น้องค่ะไม่ใช่หอยเชอรี่นะ น้องไม่ใช่หอยเชอรี่นะคะแต่เป็นเจ้าหอยปังพี่น้องคะอันนี้คือหอยปังของเรานะคะ อ่าในคลองของเรานะคะก็จะมีหอยปังนะคะแล้วก็กุ้งพี่น้องค่ะอ่าแล้วก็วันนี้นะคะพอดีได้หอยขมมานะคะก็เอาหอยขมมาปล่อยใส่อีกนะคะนะนะคะเห็นไหมคะตรงคลองตรงนั้นก็คือมีแต่หอยปังทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องหอยปังลูกเล็กๆนะคะเรามาเราเอามาปล่อยครั้งแรกนะคะเป็นหอยปังลูกเล็กๆนะคะที่เราเลี้ยงอนุบาลไว้ในกระชังพี่น้องค่ะเอาไข่เข้ามานะคะแล้วก็เอามาเลี้ยงอนุบาลไว้ในกระชังวันนี้เขาโตแล้วค่ะนี่พี่น้องนะคะกุ้งก็เริ่มมากินอาหารแล้วค่ะพอดีว่าหว่านหัวอาหารลงไปด้วยเมื่อกี้เห็นไหมคะ อ่ากุ้งตัวเล็กตัวน้อยนะคะกุ้งฝอยของเราในคลองของเรานะคะก็เริ่มมากินอาหารแล้วพี่น้องคะหอยปังเราก็ ไซส์ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ อ่าโตเร็วมากนะคะพอเราเอามาปล่อยในคลองดูดูค่ะเจ้ากุ้ง พี่น้องคะดูเจ้ากุ้งเห็นดูใกล้ๆเลยค่ะนี่น้ำใสนะคะคลองของเราน้ำใสอ่ะจับให้เป็นอ่าหอยปังนะคะเขาก็จะมากินหัวอาหารเหมือนกันพี่น้องคะนี่ เห็นไหมคะเขาจะดูดเอาหัวอาหารมากินเหมือนกันจับให้พี่น้องดูค่ะ หอยปังจริงๆนะคะไม่ใช่หอยเชอรี่ค่ะเราไม่เลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ ดูค่ะไซส์นี้แล้วค่ะ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะจากไซส์หอยปังเม็ดเล็กๆ <coughs> โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง ขออภัย I love you <laughs> นะคะ พี่น้องคะดูค่ะ ไซส์นี้แล้วจ้าจากว่าเป็นหอยปังตัวใหญ่แล้ว นี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่นี่เจ้าตัวนี้ยิ่งใหญ่ นะคะ นี่ พี่น้องดู อ่าอีกหน่อยก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ได้แล้วค่ะ ในคลองของเราเลี้ยงอยู่สองอย่างนะคะคลองนี้นะคะ ก็คือเลี้ยงหอยปังกับเลี้ยงกุ้งพี่น้องค่ะ เลี้ยงหอยปังกับเลี้ยงกุ้งนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือคลองไส้ไก่ของเรานะคะ กุ้งของเราก็มากินอาหารแล้วนะคะ อ่าคลองของเรานะคะ ผักบุ้งผักบุ้งพี่น้องค่ะ ผักบุ้งเราก็เอามาปลูกเองค่ะ นะคะ ผักบุ้งก็เอามาปลูกเอง นะคะ เราอยากให้มีผักอะไรเราก็เอามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะตัวเห็นไหมคะ กุ้งเขาก็เริ่ม มากินอาหารนะคะ เย็นๆเขาก็จะมานะคะ เนี่ยตามริมตลิ่งตามริมตลิ่งก็จะเห็นลูกกุ้งฝอยพี่น้องขาลูกกุ้งฝอยมาเอาอาหารตัวเล็กๆนี่อันนี้ตัวใหญ่ค่ะตัวนี้ นี่ เขาก็มาเอาอาหารนะคะ ดูค่ะที่ดำๆน่ะคือหอยปังทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องอ่า เลาะคลองเนาะเลาะคลองยาวๆไปแต่ว่าฝนมันตกพี่น้อง โอ้ย ฝนมันตกนะคะดินมันก็ ติดเท้านี่พี่น้องนี่ หอยปังทั้งนั้นเลยนะคะ ฉะนั้นต้นกระจับที่เราเอามาปลูกไว้นะคะ จึงได้ไปสวรรค์แล้วเรียบร้อย <laughs> เหลือแต่ก้านพี่น้องค่ะนะคะแต่ว่าโชคดีหน่อยตอนนี้ผักบุ้งผักบุ้งก็เริ่มเริ่มลามนะคะ อ่าผักบุ้งเขาเริ่มแตกยอดนะคะ เริ่มอาลามปกคลุมคลองของเรานะคะเพราะว่า เราก็อยากให้มีต้นพืชเยอะๆเนาะ การที่มีต้นพืชเยอะๆหนึ่ง มันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเด้ ของสัตว์น้ำได้พี่น้องนี่คลองของเรานะคะน้ำใส ที่เห็นดำๆน่ะหอยปังทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง นี่ค่ะหอยปังทั้งนั้นเลยหอยปังชอบมากก็คือชอบ อ่า ต้นไอ้นี่นะพี่น้องค่ะ ต้นกระจับนี่หอยปังชอบมากเลย <laughs> นะคะ กินไม่เหลือเลยนะคะ โน่นนะคะดำๆโน่นก็หอยปังค่ะ ดูค่ะ ที่เห็นดำๆนั่นก็คือหอยปังทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะหอยปังทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คือหอยปังนะคะในคลองของเราพี่น้องค่ะ บรรยากาศคลองไส้ไก่ ดูค่ะมีหอยปังอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย ตัวเห็นจะได้พี่น้องค่ะสาวสกลเป็นคนเพาะเองนะคะ ได้อนุเคราะห์ไข่มานะคะจากพี่น้องนะคะจากคุณสุรไก่ นะคะ อุดมเนาะที่เพิ่นอ่าเลี้ยงเสียโอเล่เสียโอเล่เพิ่นเลี้ยงหอยปรังอยู่แล้วพี่น้องนะคะ เพิ่นเลี้ยงหอยปรังก็เลยไปเห็นไข่ของมันก็ขอเพิ่นมา เพิ่นก็เอาให้มานะคะเราก็เอามาเลี้ยงไว้ในคลองหอยปังนะคะ หอยปังนี่นะคะ มันจะกินไม่เยอะเหมือนหอยเชอรี่นะพี่น้องมันจะไม่กินข้าวด้วยถ้ามันหลุดไปในในทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ นะคะ ดูหอยปังทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องค่ะ หอยปังทั้งนั้นเลยนะคะคนอีสานนะคะ ก็ชอบเอาหอยปังมาก้อยพี่น้องค่ะ ก้อยหอยปัง ถือเป็น อาหาร ขึ้นชื่ออีก อย่างหนึ่งนะคะ ที่คนอีสานชอบถือเป็นอาหารชั้นเยี่ยม อาหารชั้นดีนะคะ ดูค่ะเจ้าหอยปังก็จะเต็มเลยนะคะ อันนี้คือคลองไส้ไก่ของเรา กว่าจะได้น้ำใสแบบนี้พี่น้องคะตั้งแต่ขุดที่แรกเลย ขุดคลองที่แรกเลย เราเอาอ่าขี้วัวนะคะ มาลงนะคะ ในคลองนะคะ เอาขี้วัวลงในคลองห้ากระสอบเลยพี่น้องนะคะ อ่าด้านข้างเห็นไหมคะเราก็เอาผักกันจองนะคะ มาปลูกตัวนี้ผักกันจองก็ เริ่มจะขยายพันธุ์แล้วนะคะ ผักกันจองก็เริ่มจะขยายพันธุ์แล้วนะคะ อ่ากุ้งเราก็เริ่มจะขยายพันธุ์ก็เป็นความภาคภูมิใจน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวกุ้ง เห็นตัวหอยพี่น้องค่ะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวกุ้งเห็นตัวหอย ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะเนาะนะคะ เป็นความสุขแบบอ่าบ้านๆนะคะที่ หาซื้อไม่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ เราเป็นคนชอบการเกษตรนะคะ นะเราก็อยากกินอะไรเราก็เอามาเลี้ยงพี่น้องเนี่ยตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าจะไปหา ผักขะแยงมาปลูกตรงริมตลิ่งนะคะ ยังไม่มีโอกาสได้ไปหาซื้อนะคะ จะเอาผักขะแยงมาใส่ตรงริมตลิ่งนี่พี่น้องคะ ถามว่ารวยไหม <laughs> อยากบอกว่าก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยหรอกพี่น้องคะ พอได้อยากได้กินนะคะ ตอนนี้นะคะ กุ้งฝอยของเฮานะคะ ที่อยู่ในบ่อดินนะคะมื้อนี้ก็ไปดักแล้วพี่น้องคะ อ่าลูกค้าก็เยอะนะคะ อ่าถามเซลเซลปานได้ปานได้สิจับกุ้งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ่าเราก็กำลังขยายนะคะ ขยายมาลงคลองนะคะ แล้วก็จะสูบบ่อโน้นบ่อโน้นนะคะ อีกบ่อหนึ่งนะคะ ตรงนั้นเป็นบ่อกุ้งแล้วนะคะ บ่อกุ้งฝอย บอกเลยว่ากุ้งฝอยเนี่ยพี่น้องคะเลี้ยงง่ายนะคะ โตไวขายคล่องไม่จุกจิกพี่น้องคะอ่าตรงริมตลิ่งเอาผักหนอกมาปลูกนะพี่น้อง ก็เริ่มจะเกิดแล้วเหมือนกัน <laughs> ผักหนอกหรือใบบัวบกพี่น้องค่ะ <laughs> บางคนบอกโอ้ยผักอะไรผักหนอกเนาะผักหนอกหรือใบบัวบกบ้านสาวสกลเรียกผักหนอกดูค่ะ พี่น้องมีแต่หอยปังทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยมีแต่หอยปังทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เห็นรอยดำๆเนี่ยคือหอยปังทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นหอยปังที่เราเพาะเองกับมือนะคะ พี่น้อง หอยปังเนี่ยเวลาที่มันเป็นไข่เด้อพี่น้องตัวเองอุ๊อู้คลองลงค่ะคลองลง เทคนิคถ้าอยากให้หอยปังมันโต นะคะ อยากให้หอยปังปังมันโตพี่น้องค่ะ ถ้าเราเอาปล่อยไข่ไว้ ในธรรมชาติเนี่ย บางทีมัน อ่าศัตรูมันก็เยอะอยู่เนาะพี่น้องเนาะศัตรูหอยปัง มันก็ไม่มีโอกาสได้โต แต่ถ้าเราเอาไปเลี้ยงไว้ ไปเพาะเองนะคะ เสร็จแล้วเราเราค่อยเอามาลงบ่อแบบนี้ นะคะ โอกาสโตมันสูงนะคะ เหมือนอันนี้นะคะ ที่สาวสกลเพาะเองนะคะ ดูค่ะดำๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ หลายตัวอยู่นะคะ พี่น้องคะ นะคะสามร้อยตัวน่าจะได้นะคะ เพราะว่า มันเป็นตัวเล็กๆนะคะ ตอนที่สาวสกลเอามานะคะอ่าคลองของเราก็จะอ่าเป็นรูปคล้ายๆ รูปตัวยูเนาะ นะคะ อันนี้เอามาให้พี่น้องดูนะคะ เย็นนี้เอามาให้พี่น้องดูตรงฝั่งโน้นฝั่งคลองเราก็จะปลูกพริกพี่น้องค่ะ อากาศยามแมลงนะคะ ปลูกพริกกินเองปลูกมะเขือกินเอง ขออนุญาตว่าจะเดินไปตรงนั้น จะไปได้ไหมนี่ <laughs> เนื่องจากว่า ดินมันติดเท้าพี่น้องค่ะ <laughs> ฝนตกพี่น้องวันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก แห้งเติบค่ะแมนวากับพี่น้องค่ะ ต้นไม้ก็พอได้ชื่นใจได้รับน้ำฝนนะคะ ดูค่ะ อ่าเราก็จะมีโซลาร์เซลล์นะคะ ปล่อยน้ำลงพี่น้องค่ะ นะคะ นี่ นะคะ อันนี้เราก็ปลูกพริก อ่าปลูกพริกปลูกมะเขือนะคะ เอาไว้กินเองนะคะสำหรับ วิดีโอนี้นะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ